เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ อย่าบ่นแม้ท่านผจญความยากลำบากอยู่ ข้อพระคำหลัก หนึ่งโครินธ์ บทที่สิบข้อที่สิบ สิบ อย่าให้เราบ่นเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ แล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เนื้อหา พระเจ้าไม่อยากได้ยินเสียงร้องของผู้ที่บ่น เมื่อลูกของพระเจ้าเริ่มบ่น หรือการบ่นพึมพำของเขาหรือเธอที่เปิดช่องให้เกิดความเนรคุณและขับไล่ตัวเองออกจากบริเวณพระที่นั่งของพระเจ้า นั่นเป็นเพราะสิ่งเดียวที่ทำให้คนคนหนึ่งเข้าถึงการประทับของพระเจ้าได้คือการขอบพระคุณ สดุดี บทที่หนึ่งร้อยข้อที่สี่ สี่ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ แน่นอนคงไม่ใช่การบ่น การบ่นหรือบ่นพึมพำนั้นเป็นอันตราย ในหนังสือกันดารวิถี บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่ถึงเก้า สี่ พวกเขาออกเดินจากภูเขาโฮตามทางที่ไปทะเลแดง เพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดม ประชาชนเกิดความท้อแท้ระหว่างทาง ห้า แล้วประชาชนก็ต่อว่าพระเจ้าและโมเสสว่า ทำไมพาเราออกจากอียิปต์ให้มาตายในถิ่นทุรกันดาร เพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำ เราเกลียดอาหารอันไร้ค่านี้ หก และพระยาเวห์ทรงส่งพวกงูพิษมาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชน และคนอิสราเอลตายเป็นจำนวนมาก เจ็ด และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่า เราทำบาปเพราะเราต่อว่าพระยาเวห์และต่อว่าท่าน ขอทูลวิงวอนพระยาเวห์ให้พระองค์ทรงนำงูไปจากเรา ดังนั้นโมเสสจึงทูลวิงวอนเพื่อประชาชน แปด และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงทำงูพิษตัวหนึ่งติดไว้บนเสา และทุกคนที่ถูกงูกัดมองดูงูนั้น ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ เก้า ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่ง และติดไว้บนเสา และเมื่องูกัดใคร ถ้าคนนั้นมองดูงูทองสำริดนั้น เขาก็มีชีวิตอยู่ได้ ลูกหลานของอิสราเอลบ่นต่อว่าพระเจ้า และพระองค์ก็ทรงส่งงูมากัดพวกเขา ทำให้พวกเขาหลายคนต้องตาย เมื่อผู้คนบ่นต่อว่าพระเจ้า สถานการณ์ของพวกเขาจะเลวร้ายลง และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ขอให้ท่านอย่าตายตั้งแต่ยังเด็ก ในพระนามของพระเยซู จากนี้ไป ผมอยากให้ท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของท่าน เพราะสถานการณ์ปัจจุบันของท่านเป็นจุดอธิษฐานของคนรอบข้าง ผมจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน ภรรยาของผมโทรมาหาคนป่วยซึ่งเราได้อธิษฐานเผื่อ เมื่อเธอรับโทรศัพท์ เธอก็บอกกับภรรยาของผมไปว่า ขอทรงช่วยข้าพระเอาไว้ด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์สามารถสวมเสื้อผ้าได้ด้วยตัวเองในวันนี้ เธอไม่ได้บ่นเรื่องความยากลำบากในการเจ็บป่วยของเธอ แต่ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ก้าวหน้าที่เธอทำได้ในตอนนี้ ท่านที่รัก ไม่ว่าสถานการณ์ของท่านจะอึดอัดเพียงใด อย่าบ่น แต่จงขอบคุณสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของท่าน และมีความเชื่อในพระเจ้าว่าพระองค์จะทำให้วันพรุ่งนี้ของท่านยอดเยี่ยม ประเด็นสำคัญ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานให้แก่ชีวิตของท่านในช่วงห้านาทีข้างหน้า